คุณผู้ชมคะปัจจุบันภาคการเกษตรไทยจำเป็นนะคะต้องมีการปรับตัวนำเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆเนี่ยนำเข้ามาปรับใช้กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะร่วมกับภาคเอกชน จัดการแข่งขันเกษตรกรต้นแบบหรือว่า Smart Farmer ทั่วประเทศค่ะภายใต้คอนเซปต์นารักโลกเพิ่มผลผลิตสร้างรายได้ที่มั่นคงค่ะ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงการเกษตรและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะร่วมกับบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดจัดโครงการคูโบต้ากล้าท้าปลูกต่อเนื่องเป็นปีที่สองแล้วชวน Smart Farmer ทั่วประเทศค่ะแข่งเพาะปลูกข้าวภายใต้คอนเซปต์นารักโลกเพื่อที่จะเสาะแสวงหานักพัฒนาแปลงเพาะปลูกข้าวด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่แม่นยำช่วยลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่การสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง ทางด้านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะนายพีรพันธ์คอทองก็บอกว่ารัฐบาลให้ความสำคัญในการส่งเสริมให้เกษตรกรมีทักษะความสามารถในการปรับตัวบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงจากสภาพภูมิอากาศโลกด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งก็จะสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเก็บรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ประเมินความเสี่ยงได้อย่างแม่นยำช่วยควบคุมสภาพแวดล้อมซึ่งมีความสำคัญอย่างมากค่ะในการดูแลแปลงเพาะปลูกให้ได้ผลผลิตและก็รายได้ที่มั่นคง โดยจะเปิดรับสมัครผู้เข้าแข่งขันในรูปแบบทีมนะคะทีมละสามคนอายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีระยะเวลาในการแข่งขันช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงช่วงการเก็บเกี่ยวผลผลิตภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็จะประกาศผลตัดสินในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้ที่รับรางวัลชนะเลิศภาคละหนึ่งรางวัลรวมสี่รางวัลนะคะจะได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แล้วก็มีเงินรางวัลด้วยนะคะจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อทีมแล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ค่ะ เค เอ เอส แคส ดอท สยามคูโบต้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ